คุณสมชัยแสวงการสวสรรหาประธานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาทำหนังสือเปิดผนึกแนวทางการแก้ไขปัญหากรณีกัมพูชาจับคนไทยในพื้นที่ซึ่งยังไม่มีความชัดเจนของหลักเขตแดน ทำหนังสือนี้ถึงนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีเนื่องจากกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภาได้มีมติให้เสนอความเห็นไปยังนายกดำเนินการเกี่ยวข้องห้าประการดังนี้ หนึ่ง ใช้ที่ประชุมสภาความมั่นคงเพื่อแก้ปัญหาและยกระดับความสำคัญของปัญหาเนื่องจากการให้ความเห็นและแนวทางการปฏิบัติของส่วนราชการต่างๆไม่ประสานสอดคล้องกันจนอาจมีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติในเรื่องบูรณภาพแห่งเขตอำนาจรัฐตามรัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด บัญญัติและเกิดกรณีส่อว่ามีการละเมิดสิทธิในกระบวนการยุติธรรมต่อประชาชนไทยจึงเห็นควรให้มีการเปิดประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเพื่อเสนอแนะคณะรัฐมนตรีในเรื่องนโยบายภายในนโยบายต่างประเทศและนโยบายการทหารกับเศรษฐกิจและอื่นๆที่เกี่ยวกับความมั่นคงแห่งชาติให้สอดคล้องกัน สอง นายกรัฐมนตรีควรพิจารณามอบหมายให้หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องให้ทำหนังสือประท้วงกัมพูชาต่อสหประชาชาติผ่านองค์การสหประชาชาติในประเทศไทยหรือออกแถลงการแสดงจุดยืนในเรื่องพื้นที่พิพาทดังกล่าวไว้ก่อน เนื่องจากการใช้ท่าทีตั้งรับแบบที่เป็นอยู่เป็นท่าทีที่ไม่อาจปกป้องดินแดนไทยในพื้นที่พิพาทในหลายพื้นที่ได้นอกจากนี้รัฐบาลควรพิจารณาให้สหประชาชาติเป็นคนกลางแก้ปัญหาข้อพิพาทไทยกัมพูชา
ค่ะ
สาม การปฏิเสธการใช้อำนาจศาลกัมพูชาตัดสินคดีที่เกิดในเขตพิพาทระหว่างรัฐต่อรัฐเนื่องจากกัมพูชาไม่มีอำนาจสิทธิ์ในการพิจารณาคดีเพราะโดยหลักสากลคดีข้อพิพาทเรื่องเขตแดนที่รัฐไทยและรัฐกัมพูชาต่างอ้างเป็นดินแดนของตนซึ่งเป็นกรณีพิพาทระหว่างรัฐต่อรัฐไม่ใช่เรื่องคนหลบหนีเข้าเมืองตามปกติเพราะฉะนั้นรัฐบาลควรใช้กลไกระงับข้อพิพาทระหว่างรัฐตามกฎบัตรสหประชาชาติแทนการยินยอมให้ศาลของประเทศใดประเทศหนึ่งมีอำนาจในการพิจารณาคดีพิพาทระหว่างประเทศซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนของประชาชนเช่นกรณีนี้ สี่ รัฐบาลควรสำรวจพื้นที่พิพาทเขตแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดและประกาศเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างประเทศโดยมีสัญลักษณ์แสดงขอบเขตของพื้นที่นั้นอย่างชัดเจนและไม่ยอมให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายเข้าไปในบริเวณนั้นอย่างเสมอภาคกันพร้อมกับมีเจ้าหน้าที่ของรัฐดูแลมิให้คนไทยพลัดหลงเข้าไปบริเวณดังกล่าว ห้า ควรมีการพิสูจน์เอกสิทธิ์ครอบครองที่ดินที่มีปัญหาของประชาชนชายแดนประชาชนที่มีสิทธิ์ครอบครองที่ดินในพื้นที่ตามข้อสี่ทุกคนควรได้รับการคุ้มครองควรได้รับการพิสูจน์สิทธิ์จากเจ้าหน้าที่ของรัฐมีการพิจารณาจัดสรรพื้นที่ทำกินชดเชยให้อย่างเหมาะสมทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ในทรัพย์สินตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเอ็ด บัญญัติเอาไว้
ค่ะ